สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่รายการ Yope คุยหรอ ก็คือลืมท่ากันไปหมดแล้วนะจ๊ะไม่ได้ห่างหายจากการลงกองไปนานมากๆเพราะว่าแต่ละคนก็ติดภารกิจกันเนาะกินก็ไม่ว่างเดี๋ยวกินก็ไม่ว่างเดี๋ยวลูกปัดก็ไปนู่นนี่เดี๋ยวฟ้าใสก็ไปอะไรนู่นนี่นั่นนะจ๊ะ
ใช่แล้ว
ช่วงนี้ช่วงกีฬาสีด้วย ก็เลยทุกคนติดภาระกันหมดเลย แต่วันนี้เป็นเลิกษ์ดีแล้วที่เราจะได้มาลงกองกันอ่า
ก็สำหรับหัวข้อในวันนี้ที่เราจะมาลงกองกันมีชื่อว่าอะไร
มีชื่อว่า กีฬาสีปีนี้ทำตำแหน่งอะไร
อ่าก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าคำตอบที่เราจะได้รับวันนี้มีอะไรบ้างนะจ๊ะไปดูกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะอ่าชื่ออะไรคะ
ชื่อสิริภาค่ะ
อ่าชื่อเล่นชื่ออะไรคะ
ชื่ออีฟค่ะ
อ่าพี่อีฟนะคะ อยู่ชั้นมไหนคะ
มสี่ค่ะ
อ่ามสี่อ่าคำถามของพวกเราวันนี้ก็คืออยากจะถามก่อนเลยว่า กีฬาสีปีนี้เนี่ยอยู่สีอะไรคะ
อยู่สีแดงค่ะ
อ่าสีแดงอ่าแล้วอยู่ในสีแดงเนี่ยทำตำแหน่งอะไรคะ
ก็คือแบบเป็นนักกีฬาค่ะ
กีฬาอะไรคะ
แบดมินตันค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่ออะไร
ชื่อก๊อฟครับ
ชื่อกอฟอยู่มไหนนะ
อยู่มห้าทับสิบครับ
มห้าทับสิบปีนี้ใกล้กีฬาสีแล้วอยู่สีอะไร
อยู่สีฟ้าครับ
สีฟ้าทำตำแหน่งอะไร
เอ่อจริงๆเป็นกองกลางครับ
เป็นกองกลางแต่ว่า ถ้าถ้าสมมติได้ทำได้ลงทำอะไรสักอย่างของสีจะทำอะไร
ก็ลงเล่นกีฬาเนี่ยแหละครับใช่กีฬาวอลเลย์บอล
กีฬาอะไร อ้าววอลเลย์บอลตัวตึงตัวตึงสีฟ้า แต่ว่าปีนี้พลาดเพราะว่าเป็นกองกลาง ก็ตัดคู่แข่งไปหนึ่งคนละ โอเคขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรกันบ้าง
ทัดค่ะ ชื่อเอื้อค่ะ
อ่าพี่พัดกับพี่เอื้อนะคะ อยู่มไหนคะ
มสี่ค่ะ
มสี่เหมือนกันค่ะ
อ่าปีนี้อยู่สีอะไรคะ
ชมพูค่ะ
ชมพูค่ะ
ชมพู
เหมือนกันเนาะโอเค ก็คำถามของพวกเรานะก็คือ ปีนี้เนี่ยในกีฬาสีทำตำแหน่งอะไรคะ
เล่นกีฬาค่ะ
กีฬาอะไรคะ
บาสค่ะ
เฮ้ยนักกีฬาตัวจริง
ทำตำแหน่งอะไรคะ
ไม่ทำอะไรเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่ออะไร
ชื่ออะไรกันบ้างคะ
ชื่อเวกานะคะ
ชื่อมิวค่ะ
มอไหนจ๊ะ
มสี่ทับหนึ่ง
มสี่ทับหนึ่งเหมือนกันค่ะ
ห้องเดียวกัน
ห้องเดียวกัน
คำถามของพวกเราในวันนี้ก็คือ กีฬาสีปีนี้ทำตำแหน่งอะไรคะ
ทำอะไรเอ่ยปีนี้
เชียร์ครับ
นั่งเชียร์เพื่อน
ใช่ค่ะ เราเชียร์กีฬาอะไรประมาณนี้ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรจ๊ะ
เออสวัสดีครับ ชื่อไผ่ครับ
ชื่อไผ่อยู่มอไหน
มมสี่ทับสิบเอ็ด
มอไหน มอไหน มอไหน
มมสี่ทับสิบเอ็ด ครับ
มสี่ทับสิบเอ็ด ปีนี้อยู่สีอะไร
อยู่สีม่วงครับ
สีม่วงทางใจ
ใช่ใช่ครับ
ตัวอยู่สีม่วงใจอยู่ ก็สีอ่าสีม่วงโอเคก็ อยู่ทำอยู่สีม่วงทำตำแหน่งอะไร
เออ เล่นเป็นฟุตบอลครับ ตำแหน่งกองหลัง
เล่นฟุตบอลอย่างเดียวเลยเหรอ
ใช่ เออแล้วก็ฟุตซอลด้วยครับ
แล้วก็ฟุตซอลเล่นกีฬา ต้องบอกว่าใครอยู่คณะราษฎรมาเชียร์พี่ไผ่ได้ เอฟ ซี เยอะมาก ซื้อน้ำซื้ออะไรมาฝากได้ ใช่ไหม <laughs> ฝาก ไอ จี หน่อยฝาก ไอ จี
เอ่อ ไอ จี ก็ P A P A P A I ครับ
สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อชนิการนวลเทียมค่ะ
ชื่อชื่อเล่นชื่อเล่น
ชื่อเปียค่ะ
ชื่อเปียเอ่อเอ่ออยู่มอไหนแล้วคะตอนนี้
มสี่ทับสิบเอ็ดค่ะ
แล้วอยู่สีอะไรคะปีนี้
สีม่วงค่ะ
สีม่วง อยากถามว่า กีฬาสีปีนี้เอ่ออยู่เอ่ออยู่ตำแหน่งอะไรทำอะไรตำแหน่งอะไร
อ๋อเป็นกองเชียร์เลยค่ะ
เป็นกองเชียร์ก็คือรอเชียร์เลย
ใช่ใช่ใช่
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อพีมค่ะ
อ่าพิมพ์อยู่มไหนคะ
มห้าค่ะ
มห้าปีนี้อยู่สีอะไรคะ
อยู่สีชมพูค่ะ
อ๋อสีชมพูก็ อ่าใช่โอเคก็คำถามของพวกเราในวันนี้ก็คือปีนี้เนี่ยทำหน้าที่อะไรในกีฬาสี
ปีนี้เป็นลีดค่ะ
จริงหรือเปล่า ลีดพร้อม
ไม่พร้อมค่ะตอนนี้ไม่พร้อม
อ๋อโอเคก็ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะชื่ออะไรกันบ้างคะ
ชื่อน้ำผึ้งค่ะ
น้ำผึ้ง
ชื่อนิฟค่ะ
ชื่อออมค่ะ
อ๋ออยู่มไหน
อยู่มไหน
อยู่มสี่ทับสิบเอ็ดค่ะ ทั้งสามคนเลย
สี่ทับสิบเอ็ดปีนี้สี่ทับสิบเอ็ดอยู่สีอะไรคะ
สีม่วงค่ะ
ม่วง
ม่วงอ่ะวันนี้คำถามของพวกเราก็คือ ทำตำแหน่งอะไรในงานกีฬาสีคะ
ทีละคนเลย
เอ่อเป็นลีดแล้วก็นักกีฬาใช่
เป็นลีดไหนโชว์พร้อมไหมลีดพร้อม อ่าแชร์บอลด้วย
ใช่ค่ะ
พี่ล่ะคะ
เล่นกีฬาค่ะ แบดมินตันค่ะ อย่างเดียว
คนนี้นักแบดตัวจริง
แบดพร้อม เอาอีกคนหนึ่ง
อ่านักกีฬาเหมือนกันค่ะแบด
กีฬา
แบดกับแชร์บอล
แบดกับแชร์บอล
แบดกับแชร์บอลด้วย เป็นไงบ้างคะ
คู่
ซ้อมเป็นไงบ้าง
ขาที่ยังมาแล้วค่ะ
ขาเดียง
อ่าก็วันนี้ก็ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะชื่ออะไรกันบ้างคะ
ชื่อชมพู่ค่ะ
ชื่อข้าวฟ่างค่ะ
อยู่มไหนคะ
หนึ่งทับห้าค่ะ
ทั้งคู่เลยไหม
ใช่ค่ะ
มหนึ่งทับห้าปีนี้มหนึ่งทับห้าอยู่สีอะไรคะ
สีแดงค่ะ
สีแดงด้วยอ่ะคำถามของพวกเราในวันนี้ก็คือ อยู่ในกีฬาสีเนี่ยทำตำแหน่งอะไร
วอลเลย์บอลค่ะ
วอลเลย์บอล
วอลเลย์บอลตบไหมปกติ
ไม่ตบอ่าเอ้ยคัดคัดเราเราน้องทำตำแหน่งอะไรบ้าง
เออ นั่งเชียร์เฉย
นั่งเชียร์เฉยๆอันเนี้ยเชียร์เพื่อน
นั่งเชียร์นี่ก็ไอ้นี่นะ ก็เป็นส่วนสำคัญเลยเหมือนกัน เพราะว่ามีคะแนนสำหรับเชียร์ด้วยเยอะด้วยอ่าก็วันนี้พี่ก็ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะชื่ออะไรคะ
ชื่อต้นกล้าครับ
ต้นกล้าอยู่มไหนคะ
มหนึ่งทับแปดครับ
มหนึ่งทับแปดก็น้องต้นกล้าเนาะอยู่สีอะไรคะปีนี้
อยู่สีม่วงครับผม
สีม่วงโอ้ยสีม่วงนี่คือเรื่องกีฬาที่หนึ่งเลย พี่อยากจะถามว่าในกีฬาสีปีนี้เนี่ยทำตำแหน่งอะไร
กีฬาสีปีนี้ก็ตำแหน่ง <laughs> นักกีฬานะครับ
กีฬาอะไรกีฬาอะไร
กีฬาฟุตบอลแล้วก็ฟุตซอลครับผม
เอาแล้วบาสนี่ไม่เล่นเหรอ
ไม่เล่นครับ
ก็ฟุตบอลกับฟุตซอลเนาะ
ครับ
สวัสดีค่ะชื่ออะไรกันบ้างคะ
ชื่อเข็มค่ะ
ชื่ออะไรคะ
ชื่อเชียร์ค่ะ
อ่าก็คำถามวันนี้ก่อนเลยก็คืออยู่มไหน
อยู่มสี่ค่ะ อยู่มสี่เหมือนกัน
ห้องเดียว
ทับอะไรคะ
ทับสี่ค่ะ ทับสี่เหมือนกันค่ะ
อ๋อเหมือนกันเนาะเออทับสี่ปีนี้อยู่สีอะไรคะ
สีแดงค่ะ
สีแดงอ่าสีแดงด้วย ก็คำถามของพวกเราในวันนี้ก็คือ กีฬาสีปีนี้ทำตำแหน่งอะไรคะ
เป็นกองเชียร์ค่ะ กองเชียร์สวยๆเลยค่ะ
สวัสดีค่ะชื่ออะไรบ้างคะ
ชื่อฟาน
ชื่อนัทครับ
อยู่มไหนคะ
อยู่ม สี่ ครับ
มสี่เหมือนกัน
มสี่
ห้องเดียวหรือเปล่า
ห้องเดียวกันใช่ไหมอยู่สีอะไรคะปีนี้
อยู่สีม่วงครับ
แล้วอยู่สีม่วง <laughs> ทำตำแหน่งอะไร
เล่นกีฬา
เล่นกีฬาอะไรคะ
อ่าฟุตบอลกับฟุตซอลครับ
ฟุตบอลกับฟุตซอลสองอย่างเลย เล่นควบคู่กัน แล้วคนนี้
เล่นฟุตซอลอย่างเดียว
ปกติเนี่ยเล่นกองหน้ากองหลังกองกลางปีกซ้ายปีกขวาคะหรือว่าโก
ปีกไก่ครับ
แล้วน้องเล่นอะไรคะเมื่อกี้
เออเล่นเล่นเล่นทุกอย่างครับ
แล้ว แล้วอยู่กองไหน
อยู่
ต้องเล่นแล้วแต่วัน
กองกองยาวครับ
Emotional damage.
ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคำถามที่มีชื่อว่า
กีฬาสีปีนี้ทำตำแหน่งอะไร
และคำตอบมาเป็นยังไงบ้างพี่แจม
ก็มีเยอะแยะเลยมีคนบอกตอบเอ่อเป็นลีดเป็นกีฬา ฟุตซอลฟุตบอลเยอะแยะเลยนะคะ
บางคนก็เป็นกองเชียร์ อยู่เฉยๆไม่ได้ทำอะไร ไม่ได้ไม่ใช่อยู่เฉยๆหมายถึงว่ารอเชียร์เพื่อนแต่ว่าไม่ได้ลงกิจกรรมอะไรต่าง
ใช่แต่กองเชียร์นี่ก็คือสำคัญสุดๆเหมือนกัน เพราะว่ามีคะแนนด้วยนะสำหรับคณะราษฎรเนาะก็จะมีเชียร์หลายรอบมาก
ๆก็เดี๋ยวต้องไปรอดูว่าคำถามในหัวข้อต่อไปเราจะเป็นในหัวข้ออะไรนะจ๊ะก็เชื่อว่าเดี๋ยวคิดว่าน่าจะยังอยู่ในหมวดกีฬานี่แหละเออกีฬาสี
กีฬาสีของเราก็กำลังจะแบบว่าจัดอย่างจริงจังก็คือแข่งกีฬาในแบบอีกสองอาทิตย์
เข้มข้นกันเลยทีเดียว
นะจ๊ะก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ